ยแล้วก็มุม
สภาพทรงแขกไปสภาพไง
จ้ะอุ้ยอันนี้ไม่ได้ไปหาเนี่ย
แม่ แม่เจ้าภาพ
ไปหาเนี่ย
เจ้าภาพถามถามได้ปะครับ ขันสมมติว่าคนมากินข้าวบ้านบ้านไม่ยังเสีย เนี่ยแม่เห็นกองนี่บอ
ค่ะ
เนี่ย อันพี่เลขา ใส่ซองกี่สิบนี่ ถามว่าเจ้าภาพนี่ขาดทุนบ่
ยับเยิน ว่าต้องสืบ ไม่เห็นแค่ไหนแล้วแบบ
เอา ทางนี้ยังดูเดือดอยู่ ทางนี้ก็ยังดูเดือดอยู่ ตั้งใจแฮกปะไหลอ่ะ สุขสันต์วันปีใหม่ครับพี่น้องมวลซึนโฮแซลนี่แหละผู้เฒ่ากินอิ่มนอนหลับนี่แหละความสุขผู้เฒ่าเฒ่ามาหาบ่ได้แล้วกับอยู่บ้านอยู่ซอง เขาเอิ่นว่าเฝ้าเฮียนเฝ้าซานให้ลูกให้หลาน นั่นแหละคือความสุขนะครับพี่น้อง แต่ว่าคนอยู่กรุงเทพอันพ่อแม่ผู้ใดที่แบบอยู่บ้านน่ะขันบ่มีค่ารถอยามาเด้อ
เขาเราเสีย
เขาอยู่เราสิเสีย
เขาเราเสีย
แต่พี่ดิวก็เป็นหนึ่งในตองอูเดมาย้ำใดขายเข่าส่งค่ารถตลอดนะครับ นี่แหละคือวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ พี่น้อง หากหลายแพงหลายกดไลค์กดแชร์โหลดนะครับ เอาเอื้อย ยกยกขึ้น ยกขึ้น ยกถุงขึ้น ยังบ่เช้าอีก <laughs> เดี๋ยว